บ้านเราก็อากาศเย็นแล้วนะคะลมหนาวมาแล้วค่ะ เช้าเช้าก็อากาศเย็น เออเออ มันอยู่ไหนล่ะ ขอบคุณค่ะสิบสองล้านดวงใจ ผัดหมูสับใส่แตงกวานะคะวันนี้ หมูสุกแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็แตงกวาลงเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ร้อยนะคะขอบคุณค่ะเจ็ดล้านดวงใจเจ็ดล้านไลค์เจ็ดล้านเลิฟขอบคุณมากมายค่ะ อาหารเช้าเรานะคะ วันนี้สายหน่อยนึง อ่า วันนี้มาสายหน่อยนึง เรามาทำกับข้าวกินอยู่ที่นานะคะ วันนี้ออกมาสายหน่อยนึง แล้วเราจะเอากะเพรามาลงนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง เก็บกะเพรามาโรยหน้านิดนึง มันจะหอมอร่อย ขอบคุณค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวหากะเพราก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ผัดกะเพราเอ้ยผัดแตงกวาใส่หมูสับ สวัสดีค่ะ ไทยแลนด์ อาหารเช้าค่ะ อาหารรอบเช้า คุณนานครก็สวัสดีครับ คุณไทยแลนด์แดนปลาดิบ อาหารเช้าค่ะพี่น้อง อาหารเช้าเราเก้า เก้าโมงจะสิบเก้าโมงครึ่งจะสิบโมงแล้วพี่น้อง ผัดหมูสับโอ้ยผัดหมูใส่แตงกวาค่ะ แล้วก็จะเหยาะกะเพราลงหน่อยๆ เดี๋ยวให้แตงกวามันนิ่มสักนิดหนึ่งก่อน ปกติเขาก็เอาแล้วแหละปานนี้ แต่มีแต่คนแก่กินต้องเอาแตงกวาให้มันนิ่มสักนิดหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณห้าล้านดวงใจห้าล้านไลค์ห้าล้านเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์อาหารเช้าเราค่ะลืมลืมทำไฮไลท์เนาะพี่น้องวันไหนก็ลืมลืมลืมทำไฮไลท์เดี๋ยวทำไฮไลท์กันเด้อ